สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มาแชร์วินาทีเฉียดตายจากพิษแมงป่องนะคะ เพื่อนๆจะรู้อย่างไรว่าเราแพ้พิษอย่างรุนแรง จากประสบการณ์วินาทีของชีวิตก็คือ เวลาแมงป่องต่อย ปากเราจะเริ่มชา พอเริ่มชาฟันก็จะเริ่มชาปากก็จะเริ่มชา หัวใจก็จะเต้นเร็ว แต่ดีที่ว่าเราอยู่ใกล้โรงพยาบาล ช่วงก่อนสงกรานต์ ไม่งั้นเราก็น่าจะตุยเพราะเราแพ้อย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นรีบไปหาหมอนะคะ ถ้ามีอาการอย่างนี้
รีบๆด่วนๆค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ